วันนี้หามากิน แอปเปิ้ล แม่แอปเปิ้ลม้ง
แอปเปิ้ลอะไรยังเป็นแบบนี้เอายัง
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ
แอปเปิ้ลอะไร
เนี่ย แอปเปิ้ลเหมือนกับสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ หน่วยใหญ่ๆนะ
แอปเปิ้ลเหนียวมากันทันนะ
เออมักกะทันคนไทยเนาะ สมักกะทันคนไทย เนี่ยครับผม มาร์ก เนี่ยมันเป็นแบบเนี้ยลูก เนี่ยเป็นแบบเนี้ย ลูกคือสตรอเบอรี่ เนี่ยเป็นแบบเนี้ย ลูกคือสตรอเบอรี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้ไลฟ์สดอยู่เนาะ <laughs> เบาเสียงเบาเสียงครับเบาเสียง อ่ะ อันนี้ครับ มันเป็นของมาตั้งแต่บนเขาเนาะบนเขาทีแรกผมก็นึกว่าเนาะบางคนอาจจะเคยเห็นบางคนอาจจะเคยกินแล้วรสชาติเหมือนกับแอปเปิลนะมันก็แอปเปิลนะเนาะแม่เนาะ รสชาติกับแอป
แอปเปิ้ลแนวเมื่อกี้เนี่ยเอาปอมแอปเปิ้ลนะ
แมน อมปอมแอมแปม แต่ว่ามัน
คนในเมืองก็ว่าเขานี่
ฮะ
สากเห็นแต่คนในเมืองนะเขาเห็นบ่อย
เออเข้าไปซื้อกินแล้วแต่เฮานี่บ่เคยซื้อกินด้วยเนาะบ่เคยเห็น
เอานี่มันไหล่างกับไหถึงคือกันไอ้บ้านนก
ขาย บ่ มันอาจจะมีค่ายโดนแล้วมันอาจจะมีค่าย นานแล้วเนี่ยมัน
มันมีค่ายนานแล้วล่ะแต่ว่าเฮาเนี่ยเฮาบ่รู้เองเฮาเป็นไทบ้านนอก
เออแม่น เนี่ยดู
ไทบ้านนอกใครในเมืองนะเขารู้เบิดหน้า
รสชาติมันก็รสชาติมันแอปเปิลแต่ว่า
มันก็ว่านดี
เออรสชาติบ่รสชาติมันนะเหมือนกับแอปเปิลทั่วไปแต่ว่าหุ่นรูปร่างมันนะเหมือนกับสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ เนี่ยครับ นะสตรอเบอรี่เป็นลูกใหญ่ๆอ่ะ เนี่ย สตรอเบอรี่เป็นลูกใหญ่ๆดูควันของมัน เนี่ย อ่ะลองกินดู กินดูก็เหมือนกับแอปเปิลทั่วไปนะแต่เฮามันบ่เคยเห็นแล้วเนาะแต่คนอื่นเขาอาจจะเคยเห็นแล้ว รสชาติดีกว่าแอปเปิลใหญ่กว่าเนาะ
อืม
มันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆเนาะมากที่ว่ามันบ่สุกเต็มที่นะ สุกเต็มที่ แดงเฮิมๆมันมีออกเปรี้ยวๆแดงเลยรุ่นนี้กำลังดี
ซาดต้นมันหนมออก ขีดงามะม่วงเดงว่าบานนี้นะมัน โง่ยขึ้นมาบาน
อืม
เฮ็ดหัวสร้างบานประหลัดการนะเห็นบ่
ให้ว่างก่อน
ประหลัดการเอาไม่ฮอกก็เหียเฮ็ดเศร้า
ฮะ
เศร้าอย่างอึกนั่นนะ เกกะตี ตีตะปูเอาบ่ใส่หัวคือเขา
อืม
ตีตะปูเอาอันเฮ็ดไม่หัวธรรมดา
อืมอร่อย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 มากมากเลย
วัวแบบโบราณนะ มันประหลัดการนะเห็นบ่
รุ่นเนี้ยกำลังพอดีแหละ อืม รุ่นนี้กำลังพอดีเลยอ่ะ
อืม เอามาไว้นี่บ่ได้นี่ใหม่เลยนะ
อืม สวัสดีคุณยู นะครับเพิ่งทยอยเข้ามาดูครับผมวันนี้ ไลฟ์สดแบบ ว่างๆนะครับช่วงเช้ากำลังค้นหางานอยู่ งานที่ ตามเฟซตามไลน์อยู่ ว่า วันนี้นักเรียนจะไปทัศนศึกษาใด หรือว่า จะมีงานกีฬาหรือเปล่า จะมีงานบุญกันอย่างก็ดูตามเฟซตามเพจนะครับผม นะ ก็ เมื่อก่อนนั้นก็ นะ ได้อัปโหลดลงเกี่ยวกับ วิธีการ ใส่ปุ๋ยต้นมะเขือ ใส่ปุ๋ย ฟักทองใส่ปุ๋ยที่เราปลูกไว้นั่นแหละครับผมผักผสมผสาน ในสวนหลังบ้านประมาณไร่กว่า ก็อัปโหลดไปวังบโดนนี่นะครับผมนะ วิธีการใส่ปุ๋ยอายุที่เราปลูก อย่างฟักทองเงี้ยครับผม ฟักทองมันเป็นเมล็ดเนาะ เราปลูกลงไปแล้ว ระยะ มันอยู่ที่ลุ่มนะครับผมลุ่มลึกไร่ ก็ใช้ระยะเวลาการงอกออกมาจากพื้นดินนะครับ งอกออกมาก็ ประมาณสัก 4-5 มื้อ นะครับ กันห้าลุ่มตื้นๆประมาณสักนี่นะครับเครื่องนิ้วมือนี่ครับก็ใช้ประมาณสัก3 มื้อ 4 มื้อนะครับก็งอกออกมาแล้ว นะครับ นะ อยู่ที่ลุ่มลึกลุ่มตื้นนะครับนะ แต่ถ้าลุ่มลึกไล่ก็ อาจจะบ่งอกเลยนะครับเพราะว่ากว่ามันจะแทงยอดออกมาเนาะ มันคือข้างใน มันจะยังไงล่ะบอกว่าทึกนะ มันลึกไล่ก็อาจจะเป็นเน่าเป็นอย่างไปนะครับ ตัวสิมันกลายระยะเวลาการโผล่ออกมาของมันอยู่ สำหรับคนดูที่เข้ามารับชมนะครับนะมื้อนี้ก็ไลฟ์สด นะ เป็นวันว่างๆนะครับผม แล้วก็ ใครที่มาเกี่ยวกับ การเกษตร นะปลูกคุณปลูกที บอกความจริงนะครับผมนะว่า มีพื้นที่อยู่หลังบ้านนะประมาณสัก ไร่กว่าๆ ไร่สองงาน คือโบปลูก เป็น ชิ้นเป็นอันเป็นแบบ อย่างปลูกมะเขือก็ปลูกเป็นไร่ไปรถให้ได้เงินหมื่นเงินแสน ไปรถ แต่ความคิดมันต่างกันเนาะ คือผมก็มีงานของผมเนาะคือเป็นพ่อค้าขายไอศกรีม นะครับบ่อยู่กับที่บ่ค่อยมีเวลานะครับ นะเพราะว่าตัวเองยังบ่มี งานเป็นของตัวเองเนาะเดี๋ยวขอเวลาอีก2 ปี นะครับผมแต่ตอนนี้ก็เป็น ทำงานบริษัทของไอศครีมไปก่อนเป็นผู้ขายไปก่อน รอเวลาอีก2 ปีเก็บเงินครับสมประสบการณ์สะสมประสบการณ์ นะครับแล้วก็มาทำเป็นไอศครีมของตัวเองเพื่อจะขายเงินก็เงินของตัวเองลงทุนก็ลงทุนของตัวเอง แต่ตอนนี้เราเป็นพนักงาน บริษัทไอศครีมไปก่อนขายให้เขาไปก่อนกินกำไรไปก่อน นะ แล้ว ที่ว่าอาจจะพูดต่อนะครับที่ว่าไปอย่างบอทำเป็นชิ้นเป็นอันเลยน้ำกระตอกแล้ว พื้นที่ไร่ส่งงานอยู่หลังบ้านใกล้ๆบ้านอีก ก็คือว่า เวลามันไม่ค่อยปานได้เนาะแต่อีกอย่างที่ปลูกผัก เกษตรผสมผสานนี้คือว่า หลายๆอย่างคือว่าหลายอย่างเข้ากันเนาะ ปลูกผักแด หรือว่าถั่ว ฟักทองฟักหอม มักบวบมะหย่อยข้าวโพดอย่างเงี้ย คือปลูกหลายๆอย่างคือให้ผู้เฒ่าคนที่อยู่บ้านนะครับผมคนที่อยู่บ้านเพราะว่าบ้านผมนี่มีคนเฒ่าคนแก่เยอะนะครับแล้วก็ผมก็ปลูกให้ผู้เฒ่าเก็บไปขายเป็นรายได้ เนี่ยยามเช้ามาเนี่ย ยามเช้ามาเนี่ย ผู้เฒ่าก็เก็บมะเขือได้ประมาณ10ถุงเนาะผมบ่ได้อัปโหลดให้ทายให้ดู แล้วก็ผักมีผักอย่างใด ผักกาดนะผักกวางตุ้งนะครับนะเก็บไปขายเฮ็ดเป็นกำละ10 บาท ราคาในตามท้องตลาดนะครับราคา เพิ่งว่ามันอีกขึ้น ผมก็ขายราคาตรงนี้นะครับคือว่าขายย่อยเนาะ บ่ต้องไปลงของผมนะครับ นะบ่ต้องไปลงของผมบ่ต้องไปนั่ง เอาเก็บเฮ็ดกำละ10 บาท10 บาทครับใส่ตั้งหมูใส่นะครับเอาตะกร้าใส่ข้างล่าง ขับไป แล้วก็ไปค่ายตามหมู่บ้านนะครับตั้งแต่เช้านะครับประมาณโมง2 โมง หรือเราแบบ เราเก็บช้าเดก็ขายประมาณเที่ยงก็ได้เที่ยงก็มีคนซื้อนะครับผมนะ เพราะว่าแต่คันถ้าเอาไปทันแต่เช้าก็คงดีครับเพราะว่าพวกตอนเช้านี้เขาจะ ตื่นเช้ามาเขากำมาหากินบางคนก็ซื้อ ข้าวหุง นะครับบางคนก็ซื้อพวกผักพวกหยังไปเฮ็ดหยังกินหยังยักนะครับนี่นะครับได้ขายดีช่วงเช้าแต่เราต้องทำให้ทันทำบ่ทันก็ส่วนมากจะขายตอนเที่ยงตอนเที่ยงเขาก็ซื้อไว้ กับข้าวกับปลานะครับผม นะ คือว่าเฮ็ดไว้ให้ผู้เข้า นะครับเฮ็ดไว้ให้ว่า อะไรมี รายได้เล็กๆน้อยๆบ่เบื่ออยู่กับบ้าน ผมก็ ไปหาเงินข้างนอก นะครับ นะนี่คือเหตุผลของผมที่ บ่ปลูก มะเขือกันปลูกมะเขือก็ อย่างส่วนผมนี่ก็เป็นร้อยๆร้อยกว่าฮั่นนะครับผมนะ ปลูกก็ปลูกทีเดียวได้เงินหมื่นก็ดึงแซงเงินราคาลงก็ราคาลงขาดทุนก็ขาดทุนนะครับ แต่ผมบ่เฮ็ดจั่งซั้นดอก ผม ปลูกผักส่วนรวม ส่วนผักผสมผสาน หลายอย่างนะ แล้วก็ยังมีอีก อย่างหนึ่งที่ผมจะเอามาปลูกคือว่าเก็บได้ตลอดปีเนาะ ผมก็ศึกษาอยู่ว่าเอ๊ะเฮ็ดจั่งใด หน้าผักนี้มันมีอายุของมันเนาะแต่ละผัก อย่างปลูกถั่วอายุมันก็อีกเดือนหนึ่งเด็กเดือนกว่าๆก็เก็บแล้วแม่นบ่แล้วก็เก็บได้ประมาณอีกเดือนเดียวแล้วก็หวาย นะอย่างปลูกฟักทองอย่างเนี้ยก็ประมาณนั้นเหมือนกับถั่วนะครับผมแต่ เรา อีเฮ็ดจั่งใดจะ เอา ผักหรือพืชอิหยังที่ปลูกแล้วที่มันได้ เป็นเก็บได้เป็นปีอ่ะ หนึ่งชะอม นี่ชะอมนี่คือ เรามาปลูก ตามรั้วบ้านเนี่ยเป็นรั้วห้อมแล้วก็ เนาะปลูกริมๆหน่อยเนาะ แล้วก็ ตัดมันแล้วก็ให้น้ำใส่ปุ๋ยมันนี่ ว่าผู้พืชนี่พวกนี้ก็ มันก็ บ่ค่อยกินน้ำปานใดดอกครับผมเนาะ บ่ค่อยกินน้ำ ปานใดแต่ มันจะออกยอดนะครับยอดอ่อนได้เก็บตลอดปี แล้วก็มะเขือพวงหรือภาษาบ้านผมก็เอิ้นว่ามะแข้ง มะแข้งนั่นเอง มะแข้งก็ได้เก็บเป็นปีเหมือนกัน แล้วก็ผมก็มีความคิดผม จะเอาผลไม้นะ นอกจากปลูกผักแล้ว มักฝรั่งกินจู มักฝรั่งกินจู นะมาปลูก แล้วก็ มะพร้าวมะพร้าว <laughs> มะพร้าว มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อนมะพร้าวน้ำหอมนะ ก็ปลูกตามริมๆนะครับเพราะว่าข้างหลังบ้านผมเป็นเกษตรเนาะตรงไถตรงหยัง ตรงเจอตรงเรือจงพื้นที่ว่างๆนะครับผมพื้นที่ว่างๆไว้ ซึ่งทำการเกษตรปลูกหลายอย่าง วนเวียน อ่ะ ใครเข้ามา รับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ คนใหม่คนเก่า นะครับขอบคุณในไลน์นะครับผมนะ แล้วก็ ใครที่รับชมว่าเป็น FC อยู่แถวลมสักมันก็ไง อร่อย นะ <laughs> บางทรงมันก็เหมือนกับแอปเปิลน้อย น้อยๆทำในไข่ไก่แจ้แล้วบางทรงมันก็ มันอีออกแปลงสตรอเบอรี่ นี่ครับผม ฮะ บางคนน่าจะเคยกินกันแล้วเนาะ อร่อย อืม อืม คอมเมนต์มาทักทายกันได้ครับผมในช่วงนี้ อืม อืมแล้วอ้าว อืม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 
น้ำมัน
ส่งเพื่อเข้ารุ่นเนอะ แป๊บหนึ่งนะครับผม นะ ดูนี้แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ เนาะ กินข้าวเช้ากันแล้วทีครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ผมมากินข้าวเช้า ไปส่งลูก ไปโรงเรียน ขอต้อนรับเข้าสู่แชทสดช่องของ อ๊อบ channel ลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่ง อ่ะกินนิดหน่อยหนึ่งก็หา อร่อยเหอะ <coughs> เอ้า ที่บอกมา ใครที่เคยติดตามช่อง คนบ่อทานต่อแจ็คนี่เจ้าทานนะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับผม ช่องคนบ่อทานต่อแจ็คนี่เจ้าทาน ใครที่ติดตามช่องนั้นนะครับ นะให้มาติดตามได้ดูช่องนี้นะครับช่อง Aob Channel นะครับให้มาติดตามช่อง Aob Channel นะครับเพราะว่าช่องนั้น ปิดตัวลงแล้ว เสียดายมากครับผม คือ ช่องนั้นมันเป็นช่องทำมา3 ปีนะครับ ว่าจะผ่านกฎ หมื่นกว่าคนละเดี๋ยวนี้ โอ้โหมีสลัดที่ผมทำนะมีสารพัดอย่าง การเกษตรก็มีการซ่อมอุปกรณ์การเกษตรการซ่อมมอเตอร์ไซค์โอ้ทุกอย่างนะครับผมที่เป็นแนวความรู้ นะผมได้อัปโหลดมาลงช่องคนบ่อทาน แต่ บ่สามารถที่จะอัปโหลดลงได้นะครับแต่ก็ผ่านกดผ่านได้รับเงิน YouTube ครับสองครั้งนะครับผมครั้งละ 3,000 กว่าบาทครั้งสองก็ 3,000 กว่า ได้ 6,000 นะครับได้รับ2ครั้งเอง เนื่องจากปิดตัวลงก็คือว่า เนาะ มันเกิดอุบัติเหตุนะครับมีการ รหัส อะไรมันหลุดหมดเลยนะครับผมนะลูกสาวเล่น รูด โทรศัพท์เครื่องนั้นเลย รหัสอะไร รูดหมดคือรีแม็กรูดหมด นะครับล้างเครื่องโอ้โหบ่สามารถกู้คืนมาได้ นะมีอยู่เครื่อง เดียวเนาะ บ่ได้ใส่ Gmail ทางโทรศัพท์ เครื่องอื่น มันก็เลย รูดหมด นะ เราก็บ่ได้จดไว้ซะด้วยสินะรหัสอ่ะก็เลยบ่สามารถที่จะเข้า ไป กู้คืนเข้าไปลง คลิปลงอย่างเข้าไปบ่ได้นะครับนะ เมื่อลงรหัสเข้าช่องบ่ได้ก็ บ่สามารถที่อัปโหลดวิดีโอลงได้ก็เลย บ่มีการเคลื่อนไหว ปี2ปีแล้วก็เลย โฆษณาเขาก็เลยถอนหมดแล้วเขาก็เลยก็ อย่างนั้นนะครับผมนะก็เลยปิดตัวลงบ่ได้รายได้ แต่ใครอยากเข้าไปดูในช่องเดิมนะครับก็ช่องคนบ่อท่านนะครับช่องเดิมนะ อยากรู้ว่าเกี่ยวกับการซ่อมอุปกรณ์ทุกอย่าง อย่างหรือว่าซ่อมอย่างนะครับไปดูนะครับผม มีความรู้ในฮั่นเยอะนะครับผมความรู้ในฮั่นเยอะ นะ หรือใครอยากดูการเกษตรก็เข้ามาช่อง อ๊อบ channel นะครับผู้ติดตามช่องคนบ่อท่านนะครับเข้ามากดติดตามช่องนี้ได้เลยนะครับช่อง อ๊อบ channel นะครับผมใครที่รับชม แล้วก็ไลฟ์สดแล้วก็คอยกดไลค์กดแชร์แชร์ก็ต่อๆกันไปนะครับ นะเช้านี้ก็บ่มีหยังมาก นะครับ เช้านี้บ่มีหยังมากก็ กสิข้อ กินแอปเปิลแล้วก็ ดูงานนะครับแล้วก็สิไป ขายไอศครีมต่อนะครับแล้วก็คอยติดตามคลิป ต่อๆกันไปนะครับผมนะว่าจะลงคลิปเกี่ยว กับอย่างแด่หรือติดตามว่า พวกผักสวนครัวเป็นยังไงหรือ โต ขนาดใดหรือ วิธีป้องกันอะไรอย่างหลายอย่างนะครับผมนะมันมีบ่จบสิ้นนะครับมันเป็นแนวความรู้ นะที่อัปโหลดมาให้ดูกัน ในช่อง อ๊อบ channel นะครับผม โอเคครับผมนะก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน นะพบกันใหม่ ในคลิปหน้า นะครับ อันนี้ <laughs> พบกันใหม่ในไลฟ์สดหรือคลิปหน้าก็ได้ โอเค วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย ปิดกล้อง